สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเมิดสุผู้สู่คนเนาะมื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้ออก เดินทางไปหาบ้าน เอื้อยแพงเนาะที่ว่าบ่าวอ้วนได้ถ่ายคลิปลงมื้อนั้นน่ะเนาะ ที่ว่าสองอ้ายน้องเขาเจ้าเป้แกนมันแก้วไปขายเนาะ เพราะว่าก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านก็คอมเมนต์มาหาบ่าวอ้วนเนาะว่าให้ไป ให้ไปหาครอบครัวของ สองอ้ายน้องเพิ่นเนาะ มื้อก่อนน่ะนะ บ่าวอ้วนก็ได้ไปหาทางอันน่ะ เอื้อยแอนเนาะแล้วมื้อนี้ก็บ่าวอ้วนก็สิได้เข้าไปหาเอื้อยแพงเบิ่งเนาะ สิได้เข้าไปหาเอื้อยแพงน่ะตามที่ว่า เอฟ ซี เขาแนะนำมาให้บ่าวอ้วนหลังจากที่ว่า บ่าวอ้วนได้ อ่านคอมเมนต์แล้วบ่าวอ้วนก็สิได้เข้าไปหาเพิ่นอยู่ที่บ้านเพิ่นแหละเนาะมื้อนี้น่ะ จักเพิ่นสิอยู่บ่อยู่ก็ยังบ่รู้เทื่อเนาะเพราะว่าบ่าวอ้วนก็บ่ได้ไปนัดเขาเจ้าไว้เนาะ บ่าวอ้วนก็สิเข้าไปหาเพิ่นแหละ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดก็ค่อย ไปติดตามรับชมกันอยู่ที่บ้านของเอื้อยแพงเพิ่นเนาะออกไปพร้อมๆกันเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดที่ บ้านของเอื้อยแพง เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราบ่าวอ้วนก็สิได้พาท่านผู้ชมนี่เข้าไปหาเอื้อยแพงอยู่ที่เรือนของเลาแล้วเนาะ ว่าเลาสิอยู่อะบ่อยู่อะในอะเนาะ ก็น่าจะเป็นทางนี้เนาะที่ว่าทางเข้าเรือนของเอื้อยแพงเพิ่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรือนของเอื้อยแพงเนาะ จะมุงสังกะสีมุงนี่ก็ ก็ข้างสมบูรณ์แบบอยู่พ่อแม่พี่น้องเรือนเอื้อยแพงก็รอบๆเรือนเอื้อยแพงนี่ก็ แดดก็กำลังส่องพี่น้อง อ๋อ อันนี้ก็ดกหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเรือนเนาะ ฮักแล้วนี่นะนี่ ก็ได้ เอากระสอบรองไว้ซื่อเนาะเรือนเอื้อยแพงเนาะ อ่า ตัวนี้ น่าจะเป็นแม่นหยังเรือน ครัวลาวอะแม่นเรือนนั่งหยัง โอ้แม่นบ่อนเมี้ยนเครื่องของลาวเนาะนี่เนาะ ทางหลังเรือนเนาะ นี่เรา บ่าวอ้วนก็สิได้พาท่านผู้ชมนี่เข้าไปหาเพิ่นในเรือนเบิ่งเนาะ ฮัลโหลสบายดี เออสบายดีเอื้อย เออสบายดี เจ้าเจ้าเจ้า อันนี้แม่นน่ะแม่นเรือนเอื้อยน่ะ อ๋อเรือนเอื้อยเนาะ คือว่าเนาะ ทางน้องนี่ได้ไป มื้อนั้นเนาะที่ว่าน้องได้ไป จวบเอื้อยเนาะเอื้อยสองคนเนาะไปเป้มันแกนมันแก้วไปขายเนาะ น้องก็ถ่ายเอา คลิปเอาลงไปแล้วก็บัดนี้มี เอฟ ซี อั่น คอมเมนต์มาหาน้องเนาะ ว่าให้น้องนี่เข้าไปหาครอบครัวของ เอื้อยแอน นางแอนนางแพงเบิ่งเนาะ อยากเห็นสภาพครอบครัวของเอื้อยแหน่ หลังจากนั้นก็น้องก็จะ ได้เข้าได้เข้ามาตามที่ว่า เอฟ ซี เขาแนะนำให้น่ะ ก็เลยเข้ามาหาทางเอื้อย เมื่อวานนี้ก็มาหาน้าเอื้อยแอนนั่นเนาะตอนทาง มื้อนี้เราก็สิได้เข้ามาเอื้อยนั่นแหละมื้อนี้นะ ก็ทาง เอฟ ซี แนะนำมาเราก็จะได้เข้ามาตามที่ เอฟ ซี แนะนำเรามานั่นแหละ ก็อยากมาเห็นครอบครัวของเอื้อยว่าซั่นเด้ออ้าวแล้วนี่เอื้อยอยู่ผู้เดียวอะ
มันผัว
ฮะ
ผัว
อันใดผัวเจ้าอันใด ผู้เนี้ย โอ้อันนี้ก็เป็นผัวลาวเนาะนี่เนาะ สบายดีอ้ายสบายดี
สบายดี
มานั่งไปดู สบายดีอ้าย
สบายดี
นบเด้อโอ้
<laughs> สบายดี
เออสบายดีสบายดี
อืม
อ้ายอ้ายเป็นผัวของเอื้อยแพงเนี่ย
อืม
อ๋อเป็นผัวของเอื้อยแพงเนาะ อันคือมื้อนั้นเนาะที่ว่าน้องได้ไป จวบทางเอื้อยนี่ไปขายมันแกนมันแก้วเนาะ
อืม
แล้วน้องก็ได้ถ่ายรูปเอาไปแล้วก็ ถ่ายวิดีโอลงไปช่องของน้องนี่พอดี เอฟ ซี เขาเจ้าเบิ่งรายการที่ว่าน้องถ่ายลงไปเนาะเขาก็เลยสนใจนะเขาเลยบอกบอกให้น้องนี่เข้ามาหาครอบครัวของเอื้อยแพงเบิ่งหั้นนะว่ามันสิเป็นแบบใดแบบใดน่ะเขาอยากรู้จักครอบครัวของอ้ายเอื้อยจังซี่เด้อเนาะอันนี้อันนี้ก็ขอถามชื่อเสียงนามได้อ้ายชื่อหยังอ้ายชื่อหยัง
พร
ชื่อพร
อืม
พรละล่าเนี่ย
อืม
อ๋อชื่อพรเนาะอายุจักปีแล้วอะ
สามปลายปี
สามสิบปลายปลายเท่าใด
ปลายห้าปี
สามสิบห้า
อืม
อ๋อเหลือบ่
บ่
เหลือสามสิบห้าบ่
<laughs> บ่เหลือ
<laughs> ตัวนี้เหมือนอ้ายแท้เนาะตัวนี้เนาะ
อืม
อ๋ออันนี้อันนี้ก็ว่ามันเรือนของอ้ายเพิ่นเนาะนี่เนาะหลังคาก็ยังดีอยู่พ่อแม่พี่น้องแล้วเรือนหลังนี้ปลูกได้จักปีแล้วอ้าย
เอาดนเลย
โดนแล้ว
อืม
ฮอดสิบปีอะ
ก็บ่ฮอดเด้
บ่ฮอด
เออเจ็ดแปดปีดิ
โอ้เจ็ดแปดปีก็เกือบฮอดแล้วเนาะ
อืม
โอ้เจ็ดแปดปีก็ฮอดสิบปีแล้วเนาะอ่าขอถามแหน่อันซุมื้อซุวันนี่ได้เฮ็ดหยังแหน่อ้ายน่ะ
แตง
ซุมื้อซุวันนี่เด้ได้ไปเฮ็ดหยังแหน่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการนะ
ทุกมื้อทุกวันนี่เฮ็ดมาสร้างจะว่านะเรื่องเฮ็ดเล็กๆน้อยๆนี่
แล้วว่าไปซอกจ้างซอกหยังน่ะ
<laughs> บ่บ่ไป
บ่ไปอ๋อแล้วเทื่อเฮาทั้งหมดมีจักคนได้อยู่นำกันนี่น่ะ
อืมบ่ไป อยู่นำกัน
อืม
สาม
ตะลุด
หกเจ็ดแปดเด้
แปดคน
เออแปดคน
อ๋อคือเนาะถามคือถามเอื้อย
แปดนี่
ถามเอื้อยมื้อนั้นเนาะเพราะว่ามีลูกสี่คนเนาะ
เออลูกสี่
ลูกสี่
หกเจ็ดลูกไฟเด้
ยังอ้าไม่ซึบนี่น้อยใหญ่กันเศษ
แล้วแม่น อันนี้ทั้งเอื้อยเด้ทั้งอ้ายเด้เนาะแล้วก็ลูกสี่คนเนาะเป็นหกคนแล้วก็พ่อเฒ่าเด้แม่เฒ่าเด้ติ
อืม เออเออแม่เฒ่า
แม่เฒ่า
เออแม่เฒ่า
พ่อเฒ่าบ่มีแล้ว
บ่
อ๋อ
ได้ดนแล้วพ่อ
แล้วซุมื้อซุวันนี่ข้าวน้ำซ้ำปลาก็พอกินอยู่อะอ้าย
เออบ่พอกิน
บ่พอกินเนาะ
อืมบ่พอกิน
อ๋อก็มีไร่มีนาอยู่ติ
ให้มีเล็กน้อยนั่นน่ะ
ให้มีเล็กน้อย
อืม
อ๋อเฮ็ดหน่อยหนึ่งเนาะ
อืมเฮ็ดน้อย
มีบ่อนเฮ็ดอยู่อะไร่
ๆบ่ได้เขาเซาของเขาเฮ็ด
เฮ็ดไร่ก็ได้เซาเฮ็ด
อืม
โอ้ พ่อแม่พี่น้อง นานามีอะ
มีหน่อยนะ
นามีน้อย
อืม
อ๋อ เขาเขาปลูกจัก เป่าล่ะ
บ่ไปดิ
เป่าไป
อืม
เฮ็ดปีหนึ่งได้จักเป่า
แน่ส่ำนั้นแหละกินก็จะหมดแล้ว <laughs> ข้าวน้ำหมดนั่นแม่นมีข้าวให้
อื มพ่อแม่พี่น้องเขานา เขาของอ้ายเพิ่นก็มีเท่านั้นเนาะประมาณ ยี่สิบเป่านี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ประมาณยี่สิบเป่านี่แหละครอบครัวก็ทั้งหมดเก้าคนเนาะ
อืม
ทั้งหมดเก้าคนนี่ก็ คือสิบ่พออยู่คือสิขาดอยู่
บ่พอ หมอทางให้มันหมดแหละข้าวตัวนี้
โอ้หมอๆทางให้ตึมเดือนหนึ่งสองเดือนเนาะ
อืม
ตึมเดือนหนึ่งสองเดือนก็สิเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วอันน่ะ บ่อนดินที่ว่าตั้งเรือนนี่ก็แม่นของอ้ายนะ
แม่นดิ
แม่นเนาะ ก็ยังไคเนาะก็ยังไคมีข้าวส่ำนี้ไว้กินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
อยู่นำกันนี่เก้าคนพ่อแม่พี่น้องเรือนของลาวน่ะ แล้วลูก คือว่าบ่เห็นลูกจักคน
ลูกเขาอยู่นี่
อืม
สอง
ห้อง
สองคนเดียว
บ่ได้เข้าโรงเรียนจักคนน่ะ
เขาแล้วออก เขาบ่สองอืม
เขาละออก เขามสองละออก
อืม
อ้าว
ว่าบ่เรียนบ่เรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ถือว่าแม่นบ่บ่เข้าโรงเรียนจักคนเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
เออบ่
อ๋อ ถ้าลองอ้ายถ้าลองไปห้องอันน่ะบอกเขาเจ้าไปห้องลูกเจ้ามาเบิ่งดู
หา หาหึม
ไปห้อง ห้องห้องลูกของเจ้านี่ อันผู้ที่ว่า
เฮ้ย
เข้าโรงเรียนแล้วออกโรงเรียนนั่นน่ะ
หาที่ไหนหรอ หาที่ไหนหึม
โอ้ก็น่าสงสารเอื้อหลายเนาะ
เชื่อมอยู่แต่
อันนี้เป็นเตาไฟของเอื้อยบ่อนแต่งอยู่กับกินของเอื้อยเนาะอันนี้เนาะ อืม
เฮ็ดที่เต็ม
มื้อมื้อนี้เอื้อยได้กินข้าวแล้วตอนเช้านี่น่ะ
กินแล้ว
กินแล้ว กินกับหยังน่ะ
กินกับน้ำจาก ผักอัน
หึ กินกับอันใด
กินอัน
กินกับผักอันนี้แม่นผักมีหยังน่ะ
เออ ผักกาด
เอาผักกาดใส่ตองมกเอา โอ้พ่อแม่พี่น้อง คือว่าเอื้อยกินข้าวเช้านี่ได้มกผักกาดกินซื่อๆพ่อแม่พี่น้อง นี่
บ่มีหยังกิน
มกอันนี้ มกผักกาดกินโอ้ตาสงสารเอื้อยเพิ่นหลายเนาะ เบิ่งขออนุญาตถ่ายรอบๆเรือนเอื้อยเบิ่งเด้อ ช่วงนี้เราก็สิได้ขออนุญาต พ่อแม่พี่น้องถ่ายรอบๆเรือนของ เอื้อยแพงเพิ่นเบิ่งเนาะ ถ้วยบวงถ้วยบวงของเอื้อยมีที่สองสามใบนี่ล่ะ โอ
บ่มี
้ พ่อแม่พี่น้องบ่มีถ้วยบวงเนาะถ้วยบวงมีที่สองสามใบนี่เนาะนี่ก็เป็นผ้าขาวอันหนึ่งโอ้
นอนก็รถลุกเมื่อเหรอแน่แน่ลูก
เก่าคนเนาะนี่เนาะนั่นเป็นห้องนอนของเขาเจ้าอันนี้ก็เอาบังเอาเขาเอาผ้าห่มเอาแผ่นแผ่นี่บังเป็นห้องนอนของเขาเจ้าเนาะอ๋อแล้วไฟไฟฟ้านี่ได้ดึงเข้าเรือนแล้วอะ
อืม
ไฟฟ้าอยู่เรือนเอื้อยได้ดึงเข้าแล้ว
บ่ มัน
ฮะ
เฮือนเรา
ต่อต่ออยู่เรือนเขาเจ้ามา
เออ
อ๋อแม่พี่น้องอันไฟฟ้าที่เอื้อยแพงใช้เนาะก็เลยขอต่อนำพี่น้องอยู่เรือนใกล้เคียงนี่มาใช้ซื่อๆเนาะเพราะว่ายังบ่มีไฟฟ้าเข้าเรือนเทื่อเนาะคือว่าบ่ต่อเอาเองเลยต่อไฟน่ะต่อเอาเองเลยโอ้
โตบ่มีเงินนะเขาว่าบ่มีเงิน
บ่มีเงิน
ไอ้
อ๋อต่อเองก็บ่มีเงินเนาะ
บ่มี
แล้วมื้อมื้อนี้เอื้อยบ่ได้ไปไสเด้
ไปจอเมื่อมื้อมื้อดิ
อยู่ติ
อยู่อ๋อแล้วบ่แล้วบ่ไปซอกหยังมาขายติหว่า
บ่
แค่
อยู่
ฮะ
มีแล้วนี่จะเก็บไปไว้
มื้อนี้ มื้ออื่นไปขายกันมันแก้วตื่ม
ขายแกนมันแก้วเติม
อืม
มื้อมื้อวานนี่แหละไปเก็บแล้วติ
อืม
คือคือบ่ออกไปขายมื้อนี้คือบ่ออกไปขาย
เจ็บมือเจ็บตีน
ฮะมื้อนี้คือบ่ออกไปขายเติม
บ่ขาย
ถ้าเจ้าเออ
บ่ขาย
ว่าจะมา
อ๋ออยู่อยู่ไสล่ะแกนแกนมันแก้วที่ไปโละเก็บมานั่นแม่นตัวนั้นเบิ่ง
มาขายมักอันนี้นี่แม่เฒ่าก็มาขายคือกัน
โอ้ มื้อนั้นเนาะ
เออกันเกี่ยว
มื้อนั้นเอื้อยเอื้อยเอื้อยแพงเลาเอาไปขายแล้วมื้อนี้เอื้อยแพงก็เลยเก็บมักไปโละเก็บโละปิดเอาอีกเนาะมาขายที่จะนำไปขายเนาะเขียนมันเกี่ยวให้พี่น้องมื้อนี้เลาบ่ทันออกไปขายเนาะเพราะว่ามื้อวานนี้เลาหั้นไปเก็บไปเก็บมาแล้วก็จะได้เซาเมื่อยก่อนเนาะเพราะว่าเลาไปเก็บมาก็มันไกลเดะมันนั่นแหน่แล้วก็ก็เลยบ่สบายหน่อยหนึ่งซั้นเด้อเลาบ่สบายหน่อยหนึ่งมื้อนี้น่ะบ่สบายก็เลยพักผ่อนมื้อนี้แล้วมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าเลาจึงจะเอาแกนนี้ไปเลาะขายคือที่คลิปบ่าวอ้วนได้ถ่ายผ่านมาแหละเนาะจวบเขาเจ้านั่นแหละเนาะในเอื้อยนั่นนี่ก็ทางน้องได้เข้ามาหาเอื้อยเนาะน้องเข้ามาหาก็เพราะว่า
เยอะนกก็
เอฟ ซี เขาแนะนำให้น้องมาเนาะน้องสิมาเดี๋ยวนี้น้องก็ได้มีของขวัญเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือจำนวนหนึ่งที่จะมามอบให้เอื้อยนี่เป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ เนี่ยอันนี้ก็แม่นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะเอามาต้อนเอื้อยเนาะ ไขมึงดูนี่แม่นหยังมันเสื้อแม่นหยังน่ะ ในท่านนี้ก็ เอื้อยแพงเราก็สิไขเบิ่งเนาะว่ามันมีหยังอยู่ในเนาะ
ตุ้ย
อ๋อ เสื้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเสื้อเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ
ค่ะ
เอาออกเลย โอ้ เสื้อเนาะ พอดีแม่นแหละเจ้านุ่งน่ะงามแหละเอื้อย พอดีแหละ เอื้อยดีใจบ่ที่ได้ของขวัญนี่นะ
ดีใจ
ดีใจ คือว่าเนาะ อันของขวัญนี่มัน มันเป็นของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยู่ทาง อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่น เขาสนับสนุนมาล่ะบ่าวอ้วนก็เลย นำเอามาต้อนเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เอื้อย แต่ว่า เพิ่นบ่ให้ประสงค์ออกนาม บ่ให้ออกบ่ให้เว้าชื่อเสียงของเพิ่น ฮู้แต่ว่าเขาเจ้าอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่น เขา บริจาคมาเนาะ ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วก็ให้บ่าวให้น้องนี่เข้ามาเอามาที่จะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆมอบให้เอื้อย เพราะว่าสงสารเอื้อยถ้าเอื้อยนี่มีกำลังใจสู้ ถ้าเอื้อยมีกำลังใจสู้ต่อไปนี่อันนี้ก็ช่วยเหลือในเบื้องต้นซะก่อน ช่วยเหลือน้ำจิตน้ำใจ ชุกยู้น้ำจิตน้ำใจของ เอื้อยเนาะที่ว่ามีความดุมัน แต่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็เข้มก็จะเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ว่า เข้มแข็งทุกสิ่งทุกอย่างนี่ เพราะว่ามีความสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เนาะ ก็เป็นผู้หญิงที่ว่าเก่งที่มีความสามารถดุมัน เขาก็เลยสงสารเขาก็เลยส่งเครื่องจำ ที่จริงเขาก็ฝากเงินมาแหละเขาฝากเงินมาแล้วเขาก็มาซื้อเอาเครื่อง เครื่องนั้นแล้วก็จำเป็น เอามาให้ เอื้อยนี้ เนาะ ก็เป็นจั่งเอื้อยเด้อค่อยสู้ค่อยเฮ็ดต่อไปเด้อ เอื้อยก็เป็นคนเข้มแข็งดุมันผู้หนึ่งอยู่ นี่ก็ขอชมเชยนำแหละนี่ก็ บางทีก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเขาเห็น คลิปผู้หลายๆคนก็เบิ่งเขาสงสารอยากช่วยเหลือครอบครัวเอื้อยฮู้นี่ ล่ะคันเขาบริจาคช่วยเหลือมาก็ ทางน้องก็ สิเป็น สะพานบุญให้เพิ่น นำสิ่งที่เขาเจ้าให้มานั่น มาช่วยเหลือครอบครัวของเอื้อยเด้อ เดี๋ยวนี้น้องน้องก็สิขอบอกไว้แล้วน้องน้องก็สิขอกลับก่อนเพราะว่าน้องก็ยังติดภารกิจบนอื่นแหน่แต่ว่าสิไปถ่ายบนอื่นแหน่นะถ่ายคลิปบนอื่นแหน่อันวันนี้เราก็น้องก็สิได้ขอลาเอื้อยไปเด้อเอาขอบขอบขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแหน่ที่ว่าเขา
ใจ
โอเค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 พ่อแม่พี่น้องเอาเด้อกลับก่อนเอื้อยเด้อสิได้กลับก่อนให้พี่น้องอ่าเฮ็ดหยังน้อยๆอยากกินขนมบ่อยากกินอยากกินแล้วมาเนี่ยน้าบ่าวเอาให้ขนมนะมาเดี๋ยวนี้ก็บ่าวก็ได้เอาขนมนี่ติดถุงมาก็สิได้เอาน้ำให้น้องๆเขาคนละถุงสองถุงไปนี่นี่เป็นขนมเนาะขนมหยังก็บ่ฮู้เนาะเข้ามาเข้ามา
เออเอามาเอามา
ขนม
เอาขนมขนมกินเลย
มาทางนี้
มาทางนี้ทางนี้เอาไปไปกินไปกินเออ
ถามซื้อเจ้าซื้อยัง
ซื้อเตอร์นะ
ซื้อเตอร์
เออ
อ๋อเดี๋ยวเขาเฮียนเนี่ย
บ่
บ่เข้า
เออ
ป้าโทษหน้าขึ้นลายเทนยังมาก่อนก่อนจะเอาขนมเฮ็ดเท่าใด
ไม่อยาก
ก่อนจะเอาขนมนี่เฮ็ดเท่าใดเอา
กินเนาะ
ก็ก่อนเจ้าสิเอาขนมเฮ็ดเท่าใด
ขอบใจเหรอ
ขอบใจเฮ็ดเท่าใดขอบใจ
ใจจะเฮ็ดอันนี้โอ
เอาเฮ็ดจังนั้นขอบใจงามๆเลย
เออ
ขอบแม่
ใจ
เอาโอเคโอเคโอเคเข้ามาเข้ามา
ใจอยากกินกัน
เข้ามาเลยเข้ามาเลยน้อยๆไม่ต้องอายมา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 จะเอาหน่ะมาไหมพูดเองมาเท่ามามาเท่าเองมามาไม่ต้องอายไม่ต้องอายมาเท่าก็จะเอาอ่ะเอามาเท่าอันนี้นะเออขนมมาเอาหามาเอาขนมขอบใจเด้อ
ใจเหรอใจ
โอเคโอเคโอเคเข้ามาน้อย
พูด
มามามา
ตู้อยู่มั้
เอาเอาเอาขนมได้เลยเนี่ย
ชื่อทับตุย
ซื้อซื้อเท่าตุ้ยโอ้เอาเอาขนม เข้ามาเข้ามายังไฟบ่ได้เข้ามาเจ้าชื่อหยัง
ซื้อหัง
ฮะ
ซื้อทองหัง
เท้าหั่งโอ้ยากนเจ้าขนมให้แบบใด
นก
โอ้นบแล้วเห็นว่าได้
ขอบใจ
โอ้ขอบใจขอบใจงามงามแล้วตัวนี้น่ะ เข้ามาเข้ามายังไฟบ่ได้เข้ามา เข้ามาเอา น้อยขนมมาบ่ เอาขนมเฮ็ดได้ โอ้ งาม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  มามาไฟบ่ได้เข้ามาเอา มาขนมผู้สาวบ่เอาขนม อายเนาะผู้สาวอายเนาะ เข้ามาหน่อยหน่อยหน่อยขนม
มอดดิ
ขนม ฮะ นี่บอกก่อนที่แหละแจกขนมให้น้องๆแล้วก็เนาะ ยังไปบ่ได้เจ้าได้แล้ว
มอดเขายัง
เอา
ยังบ่ได้
เอาขนมเฮ็ดได้
ใจ
ขอบใจเฮ็ดได้
นบ
โอ้ เอาไม่เท่า ขอบใจเนาะ
ใจ
เออเออเออ น้อยเอาขนมบ่
ปฏิอนมเป้มอด
เอาบ่เอาขนมให้บ่ได้
มอดนบนบ
วางก่อนไม้บ่เป็นกินไม้น่ะออกไม้นี่น่ะ เห็นอะไรเอาเห็นสบายดีคือสบายดีนะครูแม่ โอเคโอเค เอาบ่น้อย
นี่มอดนี่ มอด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 
ฮะ ขอบใจเด้อ โอเคโอเค น้อยมาไหมน้อย
อาจารย์
โอเคโอเคโอเค กำลังเหลือโรงเรียนเนาะเด็กน้องๆเขาเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่าวก็ได้ แจกจ่ายขนมให้กับน้องๆเขา หมดทุกคนเนาะเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้เข้าไปหา ครอบครัวของเอ่ย แพงเพิ่นเนาะก็ได้ฮู้เรื่องราวความเป็นจริงของครอบครัวเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็น ผู้หญิงผู้หนึ่งที่ว่ามีความดุมันเนาะทางเอ่ยแพงเพิ่นเนาะ ที่ว่าลาวได้ปีแกนมันแก้วไปขายมันนั่นเนาะก็ที่จะนำเงินมาซื้อเพชรซื้อเกลือซื้อแป้งนัวเนาะเพราะว่าข้าวน้ำข้าว ลาวก็ยังมีอยู่เนาะ ยังมีก็บ่กุ้มโดนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือเขาเจ้าเว้าเนาะประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนก็สิหมดแล้วเนาะ วานนี้มาหาลาวบ่อยู่เนาะลาวก็ได้ออกไปเก็บเอาแกนมันแก้วคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าไปเก็บมามื้อนี้สิไปขายลาวก็อยู่บ่สบายเด้ ก็เลยพักผ่อน มื้ออื่นลาวจึงสิได้ออกเอาไป ไปไปเลาะขายคือที่คลิปแล้วบ่าวอ้วนได้ไปถ่ายนั่นแหละเนาะ คันถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจบุญท่านผู้ชมท่านใดเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วก็คันถ้าหากว่าสงสารทางเอื้อยเพิ่นเนาะก็อยากบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของเอื้อยเพิ่นก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วนได้คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอ้วนแหน่เพื่อเป็นกำลังใจท้ายในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็คอยติดตามรับชมนำกันเนาะพี่แม่น้องๆเนาะ เอาเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องก็บ่สิบ่เว้าหลายใหญ่หางสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี